สวัสดีค่ะ ลุงเด้งป้าไก่นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่กรุงเทพเปลี่ยนบรรยากาศมานอนที่โรงแรมแลนด์มาร์คค่ะ ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสมานอนโรงแรมในกรุงเทพนะคะ ที่โรงแรมแลนด์มาร์คนี่ห้องสวยมากๆเลยนะคะ ห้องใหญ่ทีเดียวล่ะ และก็ทำเลดีมากด้วยค่ะ ติดกับสถานีรถไฟฟ้านานาค่ะ เดินทางไปไหนสะดวกมากเลย ที่โรงแรมนี้ก็จะมีห้องอาหารหลายห้องเลยค่ะ ทริปนี้ก็กะว่าจะเก็บให้หมดทุกห้องเลยนะ เพราะว่าห้องอาหารที่นี่นี่ขึ้นชื่ออยู่เหมือนกันนะคะ เรื่องความอร่อยนะ กลางวันนี้เราจะไปทานอาหารจีนกันที่ห้องอาหารซุยเซียนนะคะ เมนูเด็ดที่นี่นะคะ ก็จะมีปลากระพงราดซอสสามรสนะคะ เนื้อสันฮ่องกง หมูสันฮ่องกง เป็ดปักกิ่ง อันนี้เด็ดมากเลยค่ะ เราสามารถเลือกทำเมนูได้สองเมนูนะคะ แล้วก็มีกุ้งอบบะหมี่ยอดซุปด้วยค่ะ สลัดกุ้งทอดผลไม้ลังเผือก เป็นยังไงคะ น่าทานไหมคะ มีช่วงว่างก็แวะมาทำสปากันค่ะ บรรยากาศสปาที่นี่ดีมากๆเลยนะคะ เข้ามาแล้วรู้สึกอบอุ่นมากๆเลยค่ะ ป้าไก่กับลุงเด้งก็นวดกันไปเพลินๆนะคะ คนละหนึ่งชั่วโมง โอ้โห สบายมากเลยค่ะ ค่ำนี้เรามาทานกันที่ห้องอาหารเอเทรียมค่ะ เป็นบุฟเฟ่นานาชาตินะคะ ร้านนี้ก็เป็นหนึ่งในห้องอาหารที่ลุงเด้งป้าไก่แวะมาอยู่บ่อยๆค่ะ ใครที่ชอบซีฟู้ดนะ ต้องตามมาเลย ที่นี่จัดเต็มมากๆเลยค่ะ ส่วนอาหารอื่นๆก็เยอะนะ นานาชาติมากค่ะ ก็จะมีทั้งอาหารไทย จีน ญี่ปุ่น แล้วก็ช่วงนี้จะเป็นสตรีทฟู้ดอาหารไทยด้วยนะคะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยอร่อยดีค่ะ ส่วนโปรโมชั่นนะคะ ที่ห้องอาหารนี้ก็จะมีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆนะ ยังไงลองติดตามกับทางเพจของทางโรงแรมนะคะ เช้านี้เรามาทานอาหารกันนะคะ ที่คลับเลาส์ชั้น สามสิบเอ็ด ค่ะ วิวอย่างสวยเลย อาหารเช้าที่นี่จะเป็นแบบกึ่งบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็จะมีลายอาหารให้ตักด้วย ในส่วนของเมนูไข่ต่างๆนะคะ เราก็สามารถสั่งได้นะคะ ก็อิ่มอยู่เหมือนกันนะ ที่สำคัญเนี่ยวิวข้างบนเนี้ยสวยมากค่ะ แนะนำให้มาเช้าๆหน่อยนะคะ แดดกำลังดีเลยน่าถ่ายรูปค่ะ อีกหนึ่งห้องอาหารที่นี่นะคะ Greenhouse ค่ะ จะเป็นห้องอาหารที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อยู่ที่ชั้น จี ของโรงแรมนี่แหละค่ะ เชฟจะเป็นคนฮ่องกงนะคะ เมนูเด็ดที่นี่ก็ต้องเป็นโจ๊กฮ่องกงค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีเมนูอื่นๆด้วยนะคะ มีทั้งอาหารไทย มีอาหารจีน แล้วก็มีอาหารฝรั่งด้วยค่ะ หิวเมื่อไหร่ก็แวะลงมาได้ค่ะ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ โรงแรมแลนด์มาร์ค ห้องสวยบรรยากาศดีค่ะ ห้องอาหารที่นี่ก็ไม่เป็นสองรองใครเลยนะคะ แต่ละห้องนี่ก็อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากทานอาหารจีนนะคะ ก็แนะนำเป็นซุยเซียนนะคะ มีติ่มซำบุฟเฟ่ต์ มีอาราคาร์ทก็มีเยอะ ถ้าเกิดแบบใครอยากจะทานเป็นแนวซีฟู้ดบุฟเฟ่ต์นะคะ ที่นี่ก็ไม่เป็นสองรองใครเลยนะคะ อาหารหลากหลายมาก ส่วนห้องอาหาร Greenhouse นี่เขาจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เชฟเป็นเชฟฮ่องกงนะคะ แล้วก็มีเมนูค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ยังไงลองติดตามโปรโมชั่นที่เพจของทางโรงแรมนะคะ ทริปนี้ลุงเด้งป้าไก่ก็ต้องกลับบ้านแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ